เดี๋ยวนะ สวัสดีครับผมณัฐพงศ์ คำปัญญา ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัท บี ที เอ Auto สาขาวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรถรุ่นใหม่ของเรานะครับ นิสสัน AllNew Almera รถรุ่นนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ออกแบบมาให้ดูทรงสปอร์ตขึ้นแล้วก็สวยงามขึ้นนะครับ รูปจะมีจุดที่น่าสนใจก็คือตัวกระจังด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ถ้ารุ่นนี้ วี แอล จะเป็นโครเมียมรมดำนะครับ มีโลโก้นิสสันที่ออกแบบใหม่ ดูใหญ่แล้วก็สวยงามขึ้นนะครับ ส่วนไฟด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ Signature Light ของนิสสันเลยนะครับ จะมีไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ส่วนล้อยางก็จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับ ส่วนกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ฝังอยู่บนกระจกแล้วก็มีกล้องซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนกล้องนี้ก็จะมีอยู่รอบคันนะครับ สี่ จุดด้านหน้าหลังแล้วก็ด้านข้าง สอง จุดนะครับ ด้านหลังไฟท้ายก็จะเป็นไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะครับ Signature Light เหมือนกันนะครับ ทรงบูมเมอแรงเราเข้ามาดูภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะเป็นตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ตัดกับสีเทาสำหรับห้องโดยสารนะครับ ในตำแหน่งของผู้ขับขี่พวงมาลัยก็จะออกแบบมาแบบทรง D shape นะครับ สามารถเข้าออกได้สะดวก แล้วก็จะมีปุ่ม control ต่างๆ ให้เราปรับตั้งค่าอยู่บนพวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction ส่วนหน้าจอ ที เอฟ ที ก็จะมีขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ หน้าจอของเครื่องเล่นก็จะขนาด แปด นิ้วสัมผัสได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ ในส่วนของแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบอัตโนมัติ เราสามารถเลือกอุณหภูมิได้ว่าเราจะเอาเท่าไหร่กี่องศานะครับ แล้วก็เกียร์ระบบเกียร์จะเป็น Electric ซี วี ที นะครับ พร้อมปุ่ม Push Start ด้านข้างก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้สองจุดนะครับ อ่า แล้วก็จะมีที่เก็บสัม อ่า สัมภาระแล้วก็มีช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี ให้นะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องยนต์ของ นิสสัน AllNew Almera นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ ระบบ เอช อาร์ เอ ศูนย์ ให้กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อย แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร จะให้กำให้อัตราการเร่งที่ดี แล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องด้วยผู้โดยสารส่วนหน้านะครับ เบาะก็จะเป็นแบบ Zero Gravity สามารถปรับทิศทางได้นะครับ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับขึ้นลงได้ นั่งได้สะดวกสบายนะครับ สามารถวางแก้วน้ำได้ตรงประตูนะครับหนึ่งแล้วก็ จะ มีช่องเก็บของนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ช่องเก็บของขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้านะครับ ช่องระบายแอร์ก็จะเป็นวงกลมสามารถปรับได้ รอบทิศทางนะครับ ปรับง่ายนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ขอเข้าไปนั่งก่อน โอเค เบาะก็นั่งได้สบายนะครับ พื้นที่กว้างขวางความสูงก็เหลือนะครับ เยอะแล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำด้านข้างประตูนะครับซ้ายขวาอย่างละจุด แล้วก็มีช่อง ปล่อยไฟ ยู เอส บี ให้เราเสียบชาร์จกับโทรศัพท์ได้นะครับ มี ที่สายคาดเบลต์ให้นะครับ สามจุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับอ่า ก็จะมีพื้นที่เก็บได้กว้างขวางนะครับ แล้วก็จะมีชุด อุปกรณ์ ฉุกเฉินนะครับให้ โอเค ปุ๊บ ในส่วนของรายละเอียดรถก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิด บกพร่องผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ของเรามีโปรโมชั่นนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หรือว่าเลือกรับข้อเสนอพิเศษอื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ เซลนูสาขา บี ที เอ Auto วารินชำราบนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สาม หก ศูนย์ สี่ สี่ ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ